กูอยากลองเล่นเลยว่ะ รถไม่อั้นโคตรดีอะไรก็ง่าย
ปืนอย่ายิงเล่นนะครับเอาไว้ยิงคนที่แบบเข้ามาก่อกวนนะครับผม
ๆได้ครับได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
ครับ เอาไว้ให้ป้องกันตัวนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
เฮ้ยดีว่ะ มึงเลื่อนนะมึงเลื่อนไหมว่าไงครับ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
อันนี้ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อตอสครับ เฮ้ย
มึงว่ะ
มีผีด้วยเหรอเนี่ย ฮัลโหลครับ
เจอกูแล้วกันมึงไงเหี้ยหัวแดงอ่ะ
อะไรนะ หืม
เอาสัตว์เลี้ยงมาป้องกันตัวได้พี่กดใช้อ่ะ
เฮ้ยมันมีด้วยเหรอสัตว์เลี้ยงป้องกันตัว
มีพี่กดใช้แล้วก็กด F10 แล้วก็กดรูป
คืออันไหนอ่ะสัตว์เลี้ยง
พี่ตอสพี่พี่ตอสพี่ตอสพี่ พี่ตอสพี่ตอสครับพี่ตอสพี่ ผมอยากต่อยหนึ่งกับพี่อ่ะต่อยได้ไหม
พี่มีมีดอะดิอันไหนคือสัตว์เลี้ยง
ผมอยากต่อยหนึ่งเล่นกับพี่ได้ป่ะ
กอริลล่าไอ้พวกนั้นนะพี่ไอ้ที่เป็นรูป
อะไรพี่
การ์ดอะใช่หมดเลยพี่
กดใช้แล้วอ่ะ
ไม่ผมอยากเล่นหมัดกับพี่อ่ะ
สวัสดีครับพี่มาลี
พี่ตอส
โทษครับโทษครับ
ผมอยากเล่นหมัดกับพี่พี่ตอส
เฮ้ยมีกอริลลาเดินตามด้วยว่ะดีว่ะ อันนี้มานี่ ดูกอริลลาตามกูมาดิ อ้าวมันไปไหนอ่ะ อ้าว สัตว์เลี้ยงกูไปไหนนี่
พี่ตอสพี่อยากต่อยกับพี่
อะไร
พี่เฮ้ยตะโกนทำไมอ่ะพี่
กูยิงนะเอา
เอายิงอะไรอ่ะ
เฮ้ยสัตว์เลี้ยงมันทำอะไรได้ฮัลโหลฮัลโหลครับสัตว์เลี้ยงมันทำอะไรได้อ่ะ ฮัลโหลพี่ชายครับพี่ชายสัตว์เลี้ยงทำอะไรได้ครับ
ทำไมพี่ตอนเลี้ยงเลยพี่
เอามาอะไรนะครับ
เอามากัดครับ
ไอ้เหี้ยแก๊งดำเหมือนยามไม่บดไอ้ควย
อุ้ย
อ้าว
เอ้าไอ้เหี้ยปัง
กูบอกว่าอุตส่าห์ไม่มีเรือน ลิงดิสอยู่ข้างล่างครับแต่ว่าอย่าเต็มระบบนะมาแค่10 คนมึงได้รถกาชาฟรีอะไรฟรีเลยเว้ย
พี่ตอพี่
อะไรน้องพี่ไม่ต่อย
ขอโทษครับโทษครับโทษครับ
ผมอยากต่อยไง
มึงไปต่อยนู่นนี่นู่น อีเหี้ย นี่กูถามน้องมันได้ปะ เฮ้ยเล่น airdrop อยากลองเล่น เฮ้ยถ้าเลี้ยนกูยิงแล้วนะ
ต่อยไหม
พี่ต่อยในแฟมตึงไม่
อะไรนะครับ อะไรนะครับน้อง เสียงเด็กอ่ะโอ้โหมันมากันเต็มระบาดเลยเว้ย ผมพี่ชายเผ่ามูซอหรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหลครับนายมีแก๊งว่างป่ะครับ ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับพี่
แก๊งสีน้ำเงินว่างไหมอะอยากอยู่ด้วยอ่ะ
โอ้ว่างครับว่างครับ
วิสวัสดีครับ
หมาแก่
อะไรนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมาแก่
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรน้อง
สูตรดำมันอยากมีบทอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองนะคะ
โหลตะน้อง
ครับ
เฮ้ยมารีมารีโทษทีโทษที
โอ้โหแม่งเต็มระบบจัด
หัวแดงเอากูป่ะ
อยากกินน้ำปลาร้า
หัวแดงไง
เฮ้ยน้อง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 ไปไกลๆกันดีไปเด็ก
พี่ผมอยากได้ไม้อ่ะทำไงอ่ะ
มา10 คนก็มา10 คนไง
เฮ้ยไอ้สร้างแก๊งป่ะเหรอ มีใครสร้างแก๊งป่ะ
ผมอยากกินน้ำปลาร้า
เว้ย อันนี้พ่อของพี่ตอดหรือเปล่าครับเนี่ย ฮัลโหลครับ อันนี้ใช่พ่อพี่ตอดไหมเนี่ย
อันนี้พี่ตะป่ะครับเนี่ย อันนี้พี่ตะครับไม่ครับเนี่ย พี่ดำๆเนี่ยพี่ตะใช่ไหมครับเนี่ย
บัวขาวหรือเปล่า
บัวขาว
สวัสดีครับ
เมื่ออุ้ยลุงซันต้าแขนขาด
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
อ้าวว่าไงครับ
คืออยาก
เฮ้ยพี่ขอถ่ายรูปหน่อยดิพี่
เฮ้ยน้องเป็นอะไรน้องเป็นอะไรเขาทำอะไรกันอยู่น้องไม่เห็นเหรอครับ
โอ้ยโอเคเฮีย FC ของไม่ได้โอเค
สวัสดีครับ
กูจะคุยกับสาวก่อนเป็นอะไร
เฮ้ยแล้วพี่เป็นอะไรกับสาวมากไหมเนี่ยเฮ้ย
พี่ตอใช่พี่ตอติป่ะครับเนี่ย
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปสิ
ไม่เจอ ขอถ่ายรูปหน่อยได้ครับ
พี่ต๊อดสวัสดีครับพี่พี่ต๊อด
ไอริโอเหรอ
ตอนยิ้มตอน บอสว่าไง
พี่ต้าสวัสดีครับ
ผมอยากถามอะครับว่าผมอยากเข้าแก๊งอะครับ
พี่ต๊อดสวัสดีครับพี่พี่ต๊อด
ฮัลโหลครับแก๊งหนึ่งมันอยู่ได้กี่คนเหรอครับ น้องๆเพื่อน
โหลโหลขอถ่ายรูปหน่อยดิ
เต็มสล็อต20 คนค่ะ
เซีย
20 คนค่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย น้อง
เฮ้ยเตรียมนัวนะโหลเตรียมนัวนะ
เย้เตรียมนัว ฮัลโหลครับผีแอดดี้มาไงผีขาวเนี่ย
อะไรครับ กลับเข้าไปตรงนู้นเลยใช่ไหม อยากกระทืบหัวแดงว่ะ
สวัสดีครับทุกคนก็ถ้าใครอยากเล่นลิงก์โหลดอยู่ข้างล่างนะครับไม่มีเรือนแน่นอนครับ
ซัมเบเดอร์
น้องๆไม่มีเรือนครับน่ารักครับ คนดูน่ารักไม่มีเรือนนะครับ มาเล่นได้ครับที่เมืองน้องมันนะครับ
บึมบัมซัมเบเดอร์เพื่อน
ดิสอยู่ข้างล่างนะครับ
เพื่อน เพื่อนมารีเพื่อน
ไม่มีเรือนแน่นอนครับ
เฮ้ยใครเรียกอะไรอ่ะใครเรียกอะไรนี่
ไม่มีด่าพ่อล่อแม่ toxic ครับ
ฮัลโหลครับพี่ใหญ่ใหญ่
มาเล่นได้ครับลิงก์โหลดอยู่ข้างล่าง เห็นไหมผมบอกแล้วไม่มีเรียน 100% เห็นไอ้พวกนี้มันก็ไม่เรียนนั่นเนี่ย ฮะ
พี่เดี๋ยวหนูไปแล้วตอนมาตรงนี้แหละ
เฮ้ยเอางี้ไหมถึงเราไม่มีแก๊งอะแต่มึงช่วยพี่ได้ปะ
ได้โอเค
ได้
เฮ้ยมึงแต่งตัวดีๆได้ปะ
ได้ครับได้ครับ
ใครแต่งตัวไม่ดีวะ
ได้ครับแล้วมึงจะเล็ดเหล่ทำไมอ่ะเฮ้ย
เอางี้ถือว่ามึงอยู่ฝั่งเดียวกัน มึงเห็นใครใส่สูทมึงเอาให้หมดเลยนะ
ได้
ได้
สวย
เอาแบบก๊อตไมแฮร์เอาแบบก๊อตไมแฮร์
ได้เลย
ไปจัดไป
โอ้มีเทพองค์ไหนมาช่วย
สวัสดีครับ
เฮ้ยน้องจะต่อย
อย่าต่อยครับอย่าต่อยครับอย่าต่อยครับ
แม่งหนุกดีว่ะ สนุกว่ะ
เฮ้ยน้องน้องออกก่อนน้องไปไปไป
เอ้ยมันดูจำนวนคนในเมืองไงเนี่ย
กด delete ครับกด delete
delete
คนเล่น109คนเนาะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
กด delete ครับ
ทำไมกูจะดูตำรวจหมอว่ามันทำงานอะไรได้บ้าง อ๋อมีช่างด้วยเหรอ
หมอช่างครับตำรวจหมอช่าง
ทำใจเว้ยพี่ทำใจ
พี่ทำใจเลย
เฮ้ยเตรียมบึ้มบัมซัมเบ้เด้อ
พี่ขออย่างเดียวคือโอ้โห
เฮ้ยเงียบไปดิเฮ้ย
ได้พี่
เอางี้ฟังพี่คือ
เฮ้ยมึงแหลมเลยเนี่ยเฮ้ย
คนลุมล้อมอ่ะ
เอางี้พี่บอกพวกเองอย่างหนึ่งว่า เอางี้พอวงไฟเปิดอ่ะมึงเปิดก๊อตไมแฮนแล้วมึงเอาตัวไหนได้เลยมึงเอาแก๊งมึงว่าเอาคนเอาแก๊ง
สีดำอ่ะแก๊งสีดำอ่ะเห็นปะ
แก๊งดำ
อยากเอาดำอ่ะไอ้เหี้ย
แก๊งดำเลยข้างหน้าเรา
ใครต่อยเป็นใครต่อยเป็นมึงเนี่ย
น่าจัดอ่ะ
ก็ต่อยเป็นหมดอ่ะ
กูอยู่วิเทอร์เฟลรู้จักปะ
เราถอดเสื้อป่ะเราถอดเสื้อป่ะ
มีใครอยู่เสียไม่ได้บ้างเนี่ย
อะไรนะครับ
มีใครอยู่ในเสียไม่ได้บ้างเนี่ย
ผม
อยู่เสียตลอดเลยพี่
เราถอดเสื้อ
ผมไซย่าผมไซย่าผมไซย่า
เยสไซย่า และมีคนชื่อสายฟ้าไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ถอดเสื้อ
อ้าวหมูปิ้งมาด้วยเหรอปิ้ง เหรอปิ้ง ปิ้ง
แต่อโปเพโตอ่ะ
เอ้ยปิ้งอะไรเนี่ยอย่าบ้าเขาอยู่นู่นบอสนู่น
ผมชื่อหมูย่างครับ
หมูย่างนมสดหมูย่างนมสด
เฮ้ยอย่ามาว่าให้กันตรงนี้พี่อายเขามึงไว้หน้าพี่หน่อยเถอะพี่อายเขา
เฮ้ยมึงเฮ้ยมันจะมาแล้วไอ้เหี้ยสูทดำอ่ะเห็นปะสอง
เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
ยัง
อย่า
มึงนัวนะมึงนัวนะ
เออเอาเลยใส่เลยสุดๆ
มึงตัดให้พี่เดี๋ยวพี่อีโมยาวๆเอง
ได้
โอเคพี่เอาอันนั้นดิสไนยิงดิ
ใส่เลยพี่ใส่เลยพี่
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้เราจะไม่เลือนน้องเราไม่เลือนเราไม่เลือนโอเคไหม
โอเค
วินางฟ้าเราอยู่จากสวรรค์
ยิงแม่ม
ใส่เลยพี่ใส่เลยใส่เลยพี่ใส่เลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ตาพี่เมื่อกี้มันบอกอีแมมอ่ะ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ดูดิ
ผมได้ยินอ่ะพี่
ดูดิดูดิ
ทำตัวโคตรทุเรศไอ้เหี้ย
จริงจริง
มีมารยาทปะเนี่ยฮัลโหล
จริง
จริงครับพี่
พ่อแม่มึงสอนปะเฮ้ย
จริงจริงจริง
เฮ้ยกูชอบอ่ะอย่างเงี้ยกูชอบ คือมันแบบมันดีกว่าสี่คิงเว้ยมันดีกว่าสี่คิงอย่างหนึ่งกล้าพูดเลย อันเนี้ยมันดีกว่าสี่คิงอย่างหนึ่งคือมันได้กว่าเว้ยแต่สี่คิงนี่เต็มระบบจัดกว่านี้เลย
สมมติเราคือ SMD ไปชิ้นเนี่ย
เออมันคือ AMD
จัดไปจัดไป
เอาดิ
จัดไปครับผม
ก็ตรงไหนก็คือถ้าสี่คิงมันมั่วไงครับ อันนี้มันยังไม่มั่วเลยมันยังฟังรู้เรื่อง
นี่ไง
ใครใส่ชุดไดโนเสาร์วะเนี่ย
พวกที่มาเรียนถ้าเซิร์ฟที่คุณเล่นอยู่เนี่ยใช้การโปรมอง NC หรืออ่านดิคืออะไร
ของไม่ใช่
เฮ้ยมึงอ่านไม่ออกเลยตะเฮ้ย
โกโปอ่ะพี่โง่จังพี่
อย่าด่ากันเรา SMD เว้ย
อันนี้ก็เป็นแก๊งใช่ไหมครับ แก๊งสีม่วงอ่ะ
พี่ตาเอาสูตรมาลงนี่ได้ปะสูตรแก๊งอะ
อะไรครับ
เหรอ
ไม่ใช่ครับเป็นช่างครับ
อ๋อช่างก็เล่นได้เหรอครับ
เป็นช่างครับ เป็นช่างครับ
ครับผมก็เล่นคุณได้เหมือนกันนะ
วิ
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
เฮ้ยโดนลุม
ได้แม่งเอาแม่งก่อนเลยเอาช่างแม่งก่อนเลย
พี่
ใจเย็นใจเย็นดิใจเย็นดิ
จริงจริง
มาแม่งเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
แม่งเลย
เฮ้ย10 วิ10 วิทุกคนเฮ้ย
เอาละครับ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 
พร้อมนะพร้อมนะ
10 วิ
เอาช่างก่อนนะเอาช่างก่อนนะ
รอ
เอาช่างดีเอาช่างดี
ใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นครับยังไม่เริ่ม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 อีก2 ที2 ที
ไดโนเสาร์เป็นอะไรอ่ะ
ของขาดฮะ
ซอยถี่ซอยถี่
ของขาดนะ
เฮ้ยเราถอดเสื้อตะเพื่อนถอดเสื้อตะ
คนไงอ่ะ
กด M ตะกด M ทำมือเป็นรูปตัว M
เพื่อน
โอ้ยพี่ตาเอ้ย
ไม่ต้องถอดกางเกงนะถอดแค่เสื้อพอ
อุ้ยถอดเสื้อจริงเหรอพี่
ต้องถอดเสื้อด้วยครับ
ใช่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 ไดโนเสาร์
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ช่างข้างหน้านี่เอาไปก่อนเลยเด้อ
ต้องถอด
ไอ้ช่างข้างหน้า
แล้วไอ้นี่มันกางเกงไอ้ผีมึงไม่มีกางเกงเหรอ
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น
ใช่เลยครับตัวแบบนี้แหละใช่เลย
เฮ้ยเอาไอ้ช่างข้างหน้าที่มันแอ๊กนี่ก่อนเด้อไอ้เหี้ยแม่งแหลมจัดเลยเอาแม่งดิ
มาพี่หัวไข่พี่
ได้ยินผมป่ะมีใครได้ยินผมไหม
ไม่มีใครแหลม
ได้ยินมึงเงียบดิได้ยินเขาเงียบได้เงียบดิ เอาเลยป่ะเนี่ยเขาเล่นได้แล้วเนี่ยไปวิ่งเปิดสูตรดำดิโหล
กูเอาช่างก่อนได้ปะ
เอาเลยพี่เอาเลย
พี่ตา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 หนูไอ้ตรงที่
ว่าไงนะ เจ้าแก๊งอะไรก่อนเนี่ย
เอาสีดำสีดำสีดำเห็นป่ะขวามือ
เฮ้ยแล้วขามึงไปไหนอะ มึงใส่ผีเถอะ
เอ้ยมึงจะเล่นวันไหนเนี่ยท้าเพื่อน
มันเหลือ30 วิอยากลองเล่น airdrop ดู เอาแบบ got my hair นะ
พี่แปลฟังได้ไหม got my hair แปลว่าอะไรพี่
จริงพี่
แม่งตาย
อะ
พี่ไม่ได้เฮ้ยสายฟ้าหรือเปล่าวะ
อุ้ยอะไรคือสายฟ้าเนี่ยเฮ้ย
สายฟ้าไม่หยุดเลย
CEO ดัม
เฮดพี่กูอ่านอังกฤษออกด้วยเฮ้ย
ตึงอ่ะฉลาดจัด
เฮ้ยมึงมีปากหลามด้วยเหรอ
มีพี่มี
โอเคสู้ๆไปน้อง
พี่ผมสายยาจำผมได้ปะเดี๋ยวไปฟัง
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมามึงเอ้ย ไอ้พวกล้วนเห็นไหมไอ้เลื่อนอ่ะไอ้เลื่อนโดน กูอยากไปอยู่นานๆเฮ้ยไปกันให้กูดิไปกันให้กูดิ กูแม่งเยอะ กลัวเหมือนกัน ใครขี่ม้าวะน่ะ
กลัวกันเลยพี่
ใครขี่ม้าวะน่ะ ใครขี่กวางวะน่ะ
มาแล้วพี่มาแล้ว
วายพี่
เอาพี่ตาเอาผมให้พี่โชว์
ยี่นี่ขี่วะอุ้ยกูโดน ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับเล่นด้วยครับอยู่แก๊งด้วยครับ
เฮ้ยตามึงตีดิ ไอ้ตาเอ้ยเพื่อน
ตีที่อะไรกูอยากอยู่คนสุดท้าย
โอเคไอ้เหี้ยที่คุยกันไว้เราคือตัดกันนะแบบเนี้ย
ว่าไงครับ
แรปแหล่จัด
เราเข้าพร้อมแก๊งคุณนะครับ
ได้ค่ะ อ๋อเขาบอกว่าจะเข้าด้วย
ตาตา
แต่ว่ามีคนตี
ตามึงตีดิตามึง
คือใครผมไม่รู้นะแทงได้เลยนะครับพวกถอดเสื้อผมไม่รู้จักนะ
เอาไอ้เหี้ยนี่โคตรเหลี่ยมไอ้สัส
เอ็มกี้เดินมาด้วยกันอ่ะ
ที่นี่โคตรเหลี่ยมไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนตีน เดี๋ยว
ไม่สนุกดีด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวครับหมวกแดง
เลยครับ ไอ้พวกถอดเสื้อหรืออะไรอ่ะตีได้เลยนะผมไม่รู้จัก
อ๋อโอเคครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยโคตรเหลี่ยมอ่ะไอ้เหี้ย
ได้ไดโนเสาร์ใครอ่ะแม่ง
คุณถอดเสื้อนี่คุณเพิ่งมาเล่นเหรอครับ
ใส่เสื้อดี
อยู่บนกำแพงเต็มเลย
ใครเป็นผีอะ
คือเต็มกำแพงแล้วว่าตอนเนี้ย
เฮ้ยเอาสูตรดำดิเครื่องสูตรดำไอ้เหี้ยเฮ้ย
จ้าพี่ตาลงแมวดิพี่
แมว
เอาเลยไหม
อีกกี่วิอ่ะจะรอเล่นกับเขา
ตุ้งตวงพี่พี่ตาตุ้งตวง
เฮ้ยมึงเอาไปเคลียร์กระสุนดำดิออกรบดิ
พี่
เฮ้ยน้องแทงกันเองทำไม
พี่เอาดิพี่เอาดิ
หลังพี่อันนี้
พี่เอาดิพี่
เย็นครับพี่ตาใจเย็น
โอเคโอเคครับโอเคดูข้างหลังดิอะไรมาเต็มเลยเฮ้ยแทงพี่ทำไมพี่อยู่กับพวกมึงพี่อยู่กับพวกมึงพี่อยู่กับพวกเอง
ใจเย็นเลยพี่
ใช่พี่อยู่กับพวกเองพี่อยู่ด้วยพี่อยู่ด้วยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
สวยตายเอาสุดดำเอาสุดดำเอาที่นี่ดิเฮ้ยพี่อยู่กับพวกเองเอาไอ้นี่ก่อนดิไอ้หน้ากากเนี่ยเฮ้ยโทษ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 เอาดิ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 ไอ้เฮียนี่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อยู่ด้วยกันอีเฮียนี่มึงเฮียอะไร
ตายยังอ่ะตายแล้วมั้งเฮ้ย
เรื่องมึงตีกันเองอ่ะก็ลดเกาะ
เหี้ยอะไรอะเหี้ย
เฮ้ยช่วยกูด้วยกูอยู่กับข้างพวกมึงกูอยู่ข้าง
เอา
กูอยู่ข้างพวกมึงกูอยู่ข้างพวกมึงเว้ย
จริงเหรอ
เออเอาแม่งดิ
อยู่ข้างผมจริงเหรอ
เออ
พี่ชายมั่นใจเหรอ
เอาจริงๆผมก็อยากเอานะแต่ผมไม่มีอาวุธครับผม
กูเป็นหมอ
กูเองเล่นในวงไฟด้วย
พี่
เฮ้ยโทษโทษโทษโอเคโอเคโอเค
ไอ้สีดำพี่สีด
เฮ้ยตอติตอติตีกู
โทษตีตีกูเฮ้ยโทษโทษโทษน้องโทษโทษ
เฮ้ยตอติตีกู
เอาดิน้อง
ได้พี่
ไม่ได้ใช้เลย
เฮ้ยเกาะกูรถ
วงบีบพี่วงบีบพี่วงบีบ
เฮ้ยโดนก้อนไม้แฮเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเอาดิอุ้ยไข่วะประชาชนเข้ามาลืมเลย โดนอีโมโอ้ ชุบหน่อยชุบหน่อยน้อง ก็ให้ชุบกูดิ อีเหี้ยโดนอีโม ผีบอก ชุบหน่อยครับชุบ
เหี้ยคนโง่ไอ้เหี้ยตา
เอ้ยเอากูไปชุบดิ ว่าใครมาแม่งด่ากูเนี่ย ฟรีพ่อมึงอะ สวยสวยน้องสวยสวยสวย ได้เข้าไปนัวต่อ ขอเข้าไปนัวต่อแล้วเงิน
ฟรีจังอ่ะ
เฮ้ย เกาะหมดไอ้เหี้ย
สวัสดีครับทุกคน
มาว่ะวงนัวกันไปเลย เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย กูอยู่ในวงนัวกูเล่นมีดดีกว่า
สู้ๆครับพี่
ไอ้เหี้ยกระเด้งออกมา
ตติตติครับ
เดี๋ยวครับพี่นี่ครับเดี๋ยวครับพี่
โอ้ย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 
ตอนกูตายยากเลยไงพี่ตอนกูอ่ะ
พี่ตอนกูอยู่ไหนเนี่ย
ไปริ้ว
ไอ้เหี้ยมึงก็
เจ๊เจ๊เจ๊
เฮ้ยมึงอย่าลืมพี่ตอนกูดิ
เฮ้ยใจเย็น พี่เอาพี่
วงหมดเดี๋ยวมึงเจอไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงเจอไอ้สัส
เอาน้องเอาสวยพี่เอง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  บอกพี่เอง
ตอนกอสุดแล้วตอนกอสุด ตอนแรกนะครับบอก
เปิดกระชายไงครับพี่
กดไอพี่กดไอ
ตอนน้อง ตอนน้องตอนได้ไงเนี่ย ตอน
ใครวะ พี่แจ็คเหรอ ใช่พี่แจ็คไหมเนี่ยพี่แจ็คกี้มาดูกูด้วยว่ะ ไอ้เหี้ยพี่แจ็คกี้มาดูกู
เหี้ยอย่างกากไอ้เหี้ยตอนอ่ะสัตว์ เหี้ย กากอย่างกับน้อง
มึงมีปัญหาส่วนตัวอะไรกูปะเนี่ย
เอาเหรอแจ็คกี้หรือเปล่าครับเนี่ย
แจ็คกี้ป่ะครับเนี่ยฮัลโหลครับ แจ็คกี้ป่ะครับเนี่ย
ครับใช่ครับ